สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมช่องสารคามดั้มซิ่งครับผมยงไม่ดั้มซิ่งดินด่วนครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ จัดจัด
<laughs>
เดี๋ยวกันจวดตัว
ว่างันมาถ่าเขาก็จะทั้งจะบอกถอยห้าเดียกทางมันเดี๋ยวถอยกลับ
ไปก่อน
เดี๋ยวถอยกลับหรอมันเนี่ย
ไปยัง
ออกมาต่อด่ากันสองงั้นเดี๋ยวถอยกลับออกไปบุญ
เขาก็ห้องเลยเขาถอยกลับขอบรถเนาะ
เออ
ผมว่าไหนว่าจะบ้าอีกลมเป็นตีลมสองชั่วโมงก็มาเกินเขาหอดรถ เงี้ยข้างหน้าเลยว่าเนี่ย
เออ ลงไหนอยู่บ้าน
ฮะ
ลงบ้าน
รถบ้านคุณเดียว
จะได้ไปเอาหัวทั้งหมดอยู่ข้างนี้ดินเหนียว
เดี๋ยวห้างไหน
เฮ้ยเมื่อน่ะเมียกระเตียนละ เลี้ยง
ออกไปพุ่นเร็วเร็วเนี่ย
บ่ออกไปพุ่นเลย
ออกพุ่นเลยเดี๋ยว
ออกทางพุ่นเลยง่ายกว่า
เอารถเป้ามาทางไหนเอารถ
แม่น หมอได้มีเรียนง่ายกว่าใครก็จะมาเบื่อในเรียนตัวนี้
เงินตายหมด นี่ก็จะได้สองเที่ยวหมู่บ้านนี่เที่ยวนึง เท่าไหร่วะมา
สองเที่ยว500เดียว
แล้วบางลาที่ว่า
<laughs> เจ๊เกี่ยว
สามเที่ยวหมู่บ้านเที่ยวนึงมันนี่สองเที่ยว
เป็นบาท
8 3 24ป่ะ เที่ยว8 บาท 80ป่ะท่านนะ
เท่าไหร่บาทล่ะเท่า20 บาทดิ
ไปห่างกันเลย
เออนี่ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวมือหลังมาเอาเจ้าละ
รอเหรอ
ไม่ยากหรอก
เด็กเกี่ยวไปเขา
ว้ายสำรวจท่านเดียวอยู่
โอเค โอ้เจ้าอันนี้ก็เรียนดินทะ
แมน
สอมรถเกี่ยวแล้ว
ทั้งสำรวจ ทั้งเรืออะไร
เธอเกี่ยววันไปเราดิเกี่ยวเขา
รถเกี่ยวมาแล้วอยู่สองคันเดียวแค่ว่ายิบปุยปุยแท้มัน
เอาอยู่ของกินมาท่านได้ดิส่งมาท่านแล้วดิ
รถเขาท่านพ่อเกี่ยวของเขาตลาดอีกอาทิตย์ ประมาณกลางเดือน
ไปเขาก่อนเลย เขาก่อนเลยครับพาฉีโผล่ไหม
มันมา
<laughs> สวัสดี ป๋านิดสายจวดเอา ไปได้ปะล่ะ ออกไปได้ปะล่ะ ไปตัวขุมพางหน้าเขาเด้อ โอ้โอ้โอ้รถแรงรถแรง พอ นั่นแหละ ป๋านิดสายจวดครับไม่ได้เจอกันนานครับยังจวดเหมือนเดิมครับลงมาหน่อยจะจวดเลยดิโอ้น้ำลายเต็มกล่องเลยพี่น้องกันเนี่ย ป๋านิดสายจวดครับ ฮะ
จะไม่บอกไปเตรียมรถเกี่ยวไอ้ไม่ได้ไปสิเมียบ้านเจ้
เออ
ว่าเอาเดี๋ยวเดียวกันเดี๋ยวก็แจกต้นนี่มันว่าละป๋อง
อ่า แล้วมันไกลพร้อม
ไก่เขาเหรอยังไงเด้ เราเห็นแล้วไปบ้านกันดอก ไม่เนาะ ไอ้พวก มันแม่นหนาแรกเนาะงามเนาะดีเนาะ
แกนโคโลได้แหละ
เป็นหนาแรก
มันท่านได้คายน้ำหมอไปซื้อให้มันคายน้ำหมอเบิร์ดไอ้แกนโคโลได้เนี่ย ดีไม่ใส่งานหมอเนี่ยยิ้มเลยเนี่ย
เดี๋ยวกินพวก
คนไม่ได้เข้าพร้อมเลย
ว่าย่ำแรงมันงามไม่ดี
งาน อันนี้มันอมน้ำเนาะ ตัวเบื้องน้ำบ่ได้ไหมนะ
เนี่ยแข็งไม่แข็งแข็งก็ตับ
ฮะ
เนี่ยแข็งไม่แข็งแข็งก็ตับ
<laughs>
โม่ทุกมือมาได้ก็เลยโอ้
เออ ปานิดว่ายน้ำไหมป่ะเนี่ย
ฮะ
ว่ายน้ำไหม <laughs> บ่ว่ายน้ำไหม อย่าฝ่าตกมาเด้อฝนน่ะเราเก็บฝาไปเรื่อยๆหลายวันนี่
ทำแล้วเลี้ยงอะไร
ได้เยอะเดียวนึงเนี่ย มันก็3 โมงกว่าไป2 กว่าไป3
ครับ ครับผม ทำเร็วนี่หนาหนาว
นี่เรียนฮอด5 โมง
เดียว
ออกมาฮอดบ้าน6 โมงว่าวัน จะไปฮอดเมียกระเตียหันทั้งสามคันแล้ววัน
ฮะ
เมียกระเตียหันแล้วทั้งสาม
อยู่บนอ่ะ
ดินทำเนาะเนี่ยหันไหม เรียนกันไปก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อใช่คนหนา
แม่นครับ มันเติมมันมีหม่องอวยรถมันเข้าไปแล้วติดอะติดอะเทเลยบัดนี้ก็ดึ
ถอยเข้าไปได้เจ๊
ฮะ
ถอยเข้าไปเจ๊
ถอยเข้าไปก็ถอยยากก็เดินหน้าไปเลย
เดินหน้าเข้าไปเลยแล้ว
ติดหม่องไหนเทหม่องนั้น
ก็ยังเอาไถดันเอา
แม่นครับ
ตามเอารถเอาไป
ถอยไปพุ่นละถอยกับพุ่นละเทแต่หม่องอยู่ทางเขาวันนี้ขึ้นรถเอาละ เว้ยแต่ละ
เอามันไปนั่นละ
ใส่รถ ใส่ไปเลยหลายรถดินเหนียว <laughs> หนักมันอุ้มน้ำหนักครับ กะว่าสิดึงแล้วเห็นมันฮอดพี่แต่ที่พอเห็นน้ำมันออกไว้แต่นี่ความหมาย
ว่าจะนั่งบอกแม่นไปแม่
แม่นครับ ยำไปยำมาน้ำมันออกเด้เนี่ย
ไปแล้วนะ
จ้าจ้า
เสียใจรถไถเรากันที่บ้านไม่ได้
<laughs> นอนบนตัว โอ้โอ้ โอ้ป๋านิดสายจ้วดไปแล้วครับป๋านิดสายจ้วดครับ วัดอ่ะ ฝ่าก็ไปซีแหล่ๆมากเลยพี่น้อง เนี่ยโตอีกคืน โอ้จีฝ่าก็หลายเถอะมัน บรรยากาศก็ช่วงค่ำๆครับ ก็จะพอท่านได้คำมาในพี่น้อง ดินเหนียวอมทรายครับดินทรายอมเหนียวครับโอ้ มีเนินๆครับ มานี่ก็เริ่ม ล้มแล้วครับเริ่มบวมแล้ว รถเป่าเรียนลงมาได้อยู่รถเป่า เรียนลงมาทางนี้ได้อยู่ครับ โอ้ให้กันชนป่านี้จะถุยนี่ แหมให้กันชนป่านี้ถุย กันชนป่านี้ครับเกียรตินิดหน่อยครับผม วันนี้เกียรติออกแล้วทางหน้าเกียรติวันนี้ใครทำทางหลังต่ำโคโมอยู่ ฮะ เอาแล้วครับ เขามีรถเกียร์ด้วยครับ ไปแล้วป๋านิดสายจวดครับ ไปแล้ว สายด่วนครับป๋านิดสายด่วน ทั้งสายจวดทั้งสายด่วน ฝากคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผมได้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับฝากติดตามและคอมเมนต์เข้ามาครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมช่องอุ้ยสารคามดั้มซิ่งครับผม ช่องอุ้ยดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับผม Subscribe ด้วยครับผมเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ จวดจวดพี่น้องจวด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 ไปสไหน